ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่กิติพงศ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ พี่กิติพงศ์นะครับเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรนะครับแล้วก็ปัจจุบันทำธุรกิจสร้างบ้าน
ครับ
นะครับแบบน็อกดาวน์บ้านเสริม
ครับ
ชื่อไทยโฮม
บ้านไทยโฮ
บ้านไทยโฮมนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้เป็นอีก หนึ่งอาชีพนะครับที่ หลากหลายนะครับที่เราได้มีโอกาสดูนะครับคราวนี้วันนี้พระนะครับของพี่กิติพงศ์นะครับที่ได้มาดูเนี่ยนะครับเป็นลักษณะพระ พิมพ์ที่4ตรียัมปวายนะครับเรียกว่าพิมพ์ป้อม นะครับ พิมพ์ป้อมเนี่ยลักษณะก็คือว่า ซุ้มนะครับจะโค้งสมมาตรนะครับและดูองค์พระเนี่ยดูกว้างดูใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่ชัดเจนอย่างอื่นนะครับที่เราได้เห็นว่าเป็นพระที่เป็นยุคของ หลวงวิจารณ์แล้วนะครับก็คือฐานเขียงนะครับอันนี้เห็นเลยนะครับว่า มีลักษณะศอกตรงนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ ด้านขวาองค์พระก็ จะมีเส้นทะแยงเล็กน้อยนะครับ นี่คือฐานเขียงนะครับ นี้องค์นี้นะครับ ลักษณะของพระพิมพ์นี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า แข้งสันนะครับ จะชัดเจนนะครับ คือ อันนี้ชายจีวรนะครับทราบแล้วว่าอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้แข้งสันคือลักษณะนี้แข้งซ้ายครับเห็นไหม จะมีแนวแข้งชัดเจนนี่ถ้าเกิดไม่ได้มี กลุ่มที่เป็นคราบปูนนะครับหรือกลุ่มที่มีแคลไซต์ขึ้นเนี่ย เราจะเห็นขาด้านในด้วยนะขององค์พระ อันนี้จะเป็นลักษณะสำคัญพิมพ์นี้นะครับแล้วก็ ลักษณะพิมพ์พระนะครับ มีลักษณะความล่ำ ลักษณะแขนเนี่ยคล้ายๆเชียงแสน นะครับ ลักษณะพิมพ์ป้อมเนี่ย คือถ้าที่บอกว่าคล้ายเชียงแสนคือว่า อกเนี่ยจริงๆนี่คือโดนคาบปูนนะครับคาบแคลไซต์ไปเนี่ยจะมีลักษณะแหลมนะครับทะแยงไปที่ร่องแขนซ้าย จากนั้นเนี่ยเลยจะทำให้ลักษณะแขนเนี่ยดูใหญ่ล่ำ อันเนี้ยนะครับพิมพ์ป้อมเนี่ยจะมีลักษณะองค์พระเนี่ยคล้ายเชียงแสน ส่วนใบหน้านะครับ จะมีลักษณะนะครับ คล้ายๆผลมะตูม แต่จะใหญ่นะครับจะไม่ดูเรียวนะครับแล้วก็ เกศนะครับ เกศเรียว เหมือนกับพิมพ์สุโขทัยเลยนะครับมีลักษณะพิมพ์นี้นะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ ลักษณะกายภาพบ้างนะครับ ซุ้มนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มีลักษณะหดเขียวย่นตามธรรมชาติ อันนี้นะครับเนื้อเนี่ยละเอียดนะครับ มีส่วนผสมของกายหารนะครับผงเกสรมีเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเยอะเนี่ยจะลักษณะจะฟู นุ่มนะครับ มีแต่พอให้มีสีมีน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ก็จะมีกลุ่มผงพิเศษนะครับปะปลายอยู่ในองค์พระนะครับ เยอะนะครับ มีผงพิเศษชัดเจนนะครับ ธรรมชาติ แข้งสิงนี่นะฮะ คราวนี้ เรามาดูตามซุ้มนะครับ เราก็จะเห็นว่าซุ้มเนี่ยนะครับ จะมีรอยแยก ที่ชัดเจนแต่ว่ารอยแยกนั้นเนี่ยครับ มีลักษณะของลักเนี่ยเข้ามาอุดนะครับ นี่เห็นรอยนะครับ ไม่เรียบนะครับ รอยหดนะครับ เหมือนม้วนนะครับ ที่หดเข้าไปตรงนี้นะครับ คือต้องบอกว่าพระสมเด็จทุกองค์เนี่ย แม่พิมพ์จริงๆจะใหญ่กว่านี้นะครับ เนื้อเนี่ยก็จะมีการหดของเนื้อ นี่ผงวิเศษนะครับ เจนะครับ คราวนี้ เราลงมาดูองค์ประกอบอื่นบ้างนะครับ ผมลองซูมเข้าที่หน้าองค์พระนะครับ คือเนี่ยเราเจอระดับความหนึก 1000x หนึกก็หมายความว่าเราจะเห็นได้ว่า หนึกก็คือว่าจะมีลักษณะของการรวมเป็นก้อนเนี่ย นะครับ รอยแยกต่างกันเนี่ยนี่คือความหนึกเนื้อไม่แตกนะครับ
ครับพี่ว่าไง
มีลักษณะขยุ่มขยุ่มนะครับ เหมือนปุยเมฆนะครับ เหมือน ขนมสายไหมนะครับ ขาวๆที่เราเห็นก็คือเป็นผงพิเศษนะครับ ชัดเจนนะครับ ขาวขุ่นนะครับ นี่เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ ถอยมานิดนึงครับ แล้วก็องค์นี้นะครับมี แร่เหล็กมีเห็นอยู่นะครับพระกำแพงนะครับ เนื้อละเอียดมีกระจายอยู่เดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับก็ใช่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูส่วนอื่นบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่เราเจอแร่โลหะนะครับให้ดู นี่นะครับ ที่เขาว่ามีการใส่โลหะมาด้วยเดี๋ยวดูว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าเหลืองก็เป็นทอง นะครับ เป็นทองนะเนี่ย นะครับ เล็กมากเลย นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าฝังอยู่ข้างใน ไม่ได้เป็นทองที่ ถ้าเป็นทองที่มากับลักนะครับ ปิดบนลักนะอยู่ข้างนอก นี่ฝังเป็นเม็ดอยู่ข้างในนะฮะ ในรูนี้ครับผสมมากับเนื้อแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะเจอนะครับ ในนี้นะครับ นะครับ ถึงจะมีเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะ โดนบางหน้านี่เจออีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่อยู่ในผิวเลยครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นทองครับ หรือในหนังสือตรียัมปวายเรียกว่าทรายทองนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับนี่ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังเนี่ยรอยที่ ยุบหรือมวลสารที่หลุด ถูกลักดำอุดหมดเลยนะครับอุดหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเจออะไรบ้างนะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับในเมื่อเนื้อเนี่ยมาแบบลักษณะข้างหลังเนี่ยเราเห็นแห้งเลยครับไม่มีพระกำแพง ซุ้มกอนะครับ คือ <coughs> ในพระสมเด็จเราก็จะต้องเจอจุดที่ยังไงก็ต้องเจอนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองซูมละเอียดดูครับว่า เนื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่า อันนี้เจอยางไม้นะครับ คือคราวนี้ ผมมีโอกาสได้คุยกับ <coughs> คนที่เขาเป็นโรงงานทำพระโบราณนะครับว่าในน้ำมันตังอิ้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมีผสมยางไม้อยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะพบนะครับแต่ว่าเล็กมากเราขยายถึงได้เห็นนะครับ และเนื้อเหมือนเดิมครับเวลาขยายเนี่ยเนื้อจะไม่แตก นะครับ นี่คือคุณสมบัติพระที่ ดูมีอายุนะครับส่วนเนื้อก็ยังคงละเอียดอยู่นะครับ ก็องค์นี้ถือว่า เราเจอมวลสารสำคัญอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็มีพระกำแพงที่อยู่ใต้ผิวนี่ นะครับ ก็นี้นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับเดี๋ยวลองทดสอบ แม่เหล็กดูนะครับ เราอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะทดสอบได้นะครับ ครับ <coughs> นี่นะครับ จะพบนะครับแร่เหล็กอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ ลักษณะขอบขององค์พระนะครับผมให้ดูนะครับ เหมือนกันนะครับมี จริงๆมีลักษณะของแม่พิมพ์หินอยู่นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าลักอุดเนี่ยแต่เราจะเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ที่ บังคับลงมาแล้วก็นี่รอยตัดนะครับ <coughs> รอยแยกนะครับที่ตัดต่ออีกทีนะครับแล้วก็มีลักเข้ามาอุดตามรอยนี้นะครับ ขอบที่ถูกแม่พิมพ์หินบังคับนะ ด้านหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ลงมานี่นะครับเนี่ย เป็นเส้นเลยเป็นแนวมาครับเนี่ย นี่คือรอยที่แม่พิมพ์บังคับมานะเรียบตรงมาแล้วก็มีขาดบ้าง กลับมาย้อนมาตรงนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของลักษณะพระ handmade นะครับ ส่วนมิติขององค์พระเช่นเดียวกันครับ พระนะครับองค์พระอยู่เลยซุ้ม นะครับ ซุ้มเป็นอันดับที่2นะครับแล้วก็ อันดับ3คือขอบนะครับอันดับที่4คือผนังนะครับ นี่คือไล่ลำดับครับ ก็ พิมพ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเพราะว่า สวยลักษณะเป็นพิมพ์สมมาตรใช้คำนี้นะครับสมมาตรนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่กิติพงษ์มากครับ
ครับครับ
เป็นไงห้อยมานานหรือยังครับ
ก็ได้พอสมควรแล้วครับ
ได้ครับอันนี้เดี๋ยวลองตรวจ Full Resolution Scan ดูนิดนึงนะ ว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็ ดูมวลสารที่เจอนะครับ กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ มีแคลเซียมนะครับ 14% นะครับสแกนเดียม 33% เหล็กอยู่ที่ 0.4 น้อยมากนะครับซิลิคอน 36 นะครับแคลเซียม 49 ซิลิคอน 36 34 ซิลิคอนนี่ก็มาจากดินนะมาจากกลุ่มที่เป็นกายอาหารทั้งหมดนะครับมีอยู่ในองค์พระนะครับเหล็กก็ถือว่าน้อยนะครับ 0.4% นะเหล็กดูดได้นะครับ ถ้าเยอะเนี่ยเราก็ แปลว่ามีความตั้งใจจะใส่นะครับ อันนี้ถือว่าอยู่ในค่าที่ธรรมชาตินะครับ แคลเซียมก็มาจากปูนเปลือกหอยครับบางทีเราดูเนื้อสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตรวจมาเนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ใช้มวลสารที่มีมาตั้งแต่เดิมนะครับมันก็อาจจะเป็น อะไรใหม่ๆอันนี้แล้วก็อยู่ในค่าที่ มีองค์ประกอบที่ สามารถทวนสอบได้กับ สิ่งที่เราเห็นมาที่เราอ่านในตามตำรามานะครับผม นะครับ ครับก็ถือว่า สวยงามครับ ในวันนี้ขอบคุณพี่กิติพงศ์มากครับผม
ครับ ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้กับผมนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เพราะว่าจะไว้เป็นแนวทางในการศึกษานะครับทีนี้ก็ได้ยินจากอาจารย์บอกว่าพระสมเด็จนะครับ
ครับ
ท่านผลิตสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เราได้ใช้ได้ใส่
ครับ
ก็ต่อไปนี้ก็จะเอาใช้พกติดตัวไว้ตลอดนะครับ
ดีครับนะครับจะได้พกติดตัวไว้แล้วก็สวดชินบัญชรด้วยมีเวลาครับผม
ครับครับผม
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ